บนชั้นสองของบ้านหลังเก่าร้างผู้คนมาหลายปีมีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านหน้าต่างบานแตกและเสียงร้องของสัตว์กลางคืนที่คอยสอดแทรกความเงียบสงัดบ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวหนึ่งที่ร่ำรวยแต่กลับต้องล้มละลายเพราะเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด ตายเด็กสาวอายุ สิบหก ปีที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนี้กับแม่ขาองค์เธอหลังจากที่พ่อเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนบ้านนี้เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่ครอบครัวของเธอเหลืออยู่มันดูใหญ่โตและมีพื้นที่มากพอสำหรับพวกเขาแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อมาถึงบ้านใหม่แม่ของต่ายเริ่มทำความสะอาดและจัดของเข้าที่ส่วนต่ายนั้นเดินสำรวจบ้านที่ดูเหมือนจะมีบางอย่างซ่อนอยู่ในเงาเมื่อเธอเดินขึ้นไปยังชั้นสองและพบกับห้องหนึ่งที่ดูรกร้างมากที่สุดภายในห้องนั้นมีเพียงกระจกเงาเก่าๆบานใหญ่ที่ถูกคลุมด้วยผ้าฝุ่นหนาปิดอยู่ ต่ายรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าหากระจกบานนั้นเธอค่อยๆเอื้อมมือไปดึงผ้าฝุ่นออกเปิดเผยให้เห็นกระจกที่ยังคงสะท้อนภาพได้ชัดเจน แม้ว่าจะถูกปล่อยทิ้งไว้นานหลายปี มันยังคงดีอยู่นะต่ายพึมพำกับตัวเองเธอมองเข้าไปในกระจกเห็นภาพสะท้อนของตัวเองชัดเจน แต่ในขณะที่เธอมองลึกลงไปเธอก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอสังเกตเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังของตัวเธอ ในกระจกเป็นเงาร่างของใครบางคนที่เธอไม่รู้จักเงานั้นค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เธอแต่เมื่อหันหลังกลับไปเธอกลับไม่พบใครในห้อง หัวใจของต่ายเต้นแรงขึ้นเธอรีบวิ่งลงมาชั้นล่างและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังแต่แม่กลับบอกว่ามันอาจเป็นเพียงความเครียดจากการย้ายบ้านใหม่และให้เธอพักผ่อน คืนนั้นต่ายนอนไม่หลับภาพเงาที่เห็นในกระจกยังคงหลอกหลอนเธอเธอพยายามคิดว่าเป็นแค่จินตนาการแต่กลับพบว่าทุกครั้งที่หลับตาภาพนั้นก็กลับมาในความคิดของเธออีกครั้ง คืนต่อมาเหตุการณ์แปลกๆเริ่มเกิดขึ้นในบ้านเสียงเคาะประตูในเวลาที่ไม่มีใครอยู่บ้านเสียงเดินที่ดังมาจากชั้นบนในขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับต่ายเริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา และทุกครั้งที่เธอมองไปที่กระจกบานนั้นเธอก็จะเห็นเงาร่างที่ไม่คุ้นเคยอยู่ข้างหลังเสมอไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนมันจะตามติดเธอไม่ห่างเงานั้นไม่เคยมีใบหน้าแต่ต่ายรู้สึกถึงความโกรธเกรี้ยวและความเจ็บปวดที่แฝงอยู่ ต่ายตัดสินใจจะค้นหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เธอเริ่มค้นหาประวัติของบ้านและพบว่าเจ้าของบ้านเดิมนั้นเป็นครอบครัวที่มีชื่อเสียงแต่กลับต้องพบกับโศกนาฏกรรม ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ครอบครัวนั้นเคยมีลูกสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปด้วยสาเหตุที่ยังคงเป็นปริศนาและตั้งแต่นั้นมากระจกบานนั้นก็ถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้าใช้มันอีกเพราะมีข่าวลือว่าวิญญาณของเด็กสาวนั้นยังคงอยู่ในกระจกรอการแก้แค้นจากคนที่ทำร้ายเธอ ต่ายรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ลึกลงในใจเธอเริ่มเข้าใจว่า ผีในกระจกนั้น อาจต้องการสื่อสารกับเธอหรือบางทีอาจต้องการให้เธอทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ ในคืนนั้นต่ายตัดสินใจกลับขึ้นไปยังห้องที่มีกระจกอีกครั้งเพื่อค้นหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในนั้นแต่เมื่อเธอไปถึงห้องเธอกลับพบว่ากระจกบานนั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิมมันถูกย้ายไปยังมุมห้องที่มืดและน่ากลัวยิ่งขึ้น หัวใจของต่ายเต้นแรงขึ้นเธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องราวกับว่ากระจกนั้นมีชีวิตและกำลังเล่นเกมกับเธอ ต่ายค่อยๆย่างก้าวไปหากระจกที่ถูกย้ายไปอยู่ในมุมมืดของห้องหัวใจของเธอเต้นรัวเร็วจนแทบจะหลุดออกมาจากอกแต่ความกลัวนั้นไม่ได้หยุดยั้งเธอต่ายรู้ว่าเธอต้องรู้ความจริงไม่เช่นนั้นเธอคงไม่อาจหลับตานอนหลับได้อีกเลย เมื่อเธอหยุดอยู่ตรงหน้ากระจกต่ายสูดหายใจลึกก่อนที่จะมองเข้าไปในเงาสะท้อนของตัวเอง คราวนี้เธอสังเกตเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นเงาร่างในกระจกไม่ใช่เพียงเงาดำ ที่ไม่มีรูปร่างอีกต่อไปแต่เป็นร่างของเด็กสาวที่มีหน้าตาซีดเซียวผมยาวสลวยปกคลุมไหล่และดวงตาที่แสดงความเจ็บปวดอย่างชัดเจน เด็กสาวในกระจกมองกลับมาที่ต่ายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและในขณะนั้นเองต่ายก็รู้สึกถึงความรู้สึกบางอย่างที่ส่งผ่านมาจากกระจกราวกับว่าเด็กสาว ในกระจกกำลังขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้นเองภาพในกระจกก็เปลี่ยนไปฉากที่สะท้อนในกระจกไม่ใช่ห้องนอนที่ต่ายยืนอยู่แต่กลับเป็นภาพของถนนสายหนึ่งในยามค่ำคืนมีเพียงแสงไฟจากรถยนต์ที่ผ่านไปมาเป็นแสงสว่างสลัว ต่ายเห็นเด็กสาวในกระจกยืนอยู่ริมถนนดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาเธอดูเหมือนกำลังรออะไรบางอย่างแต่แล้วเธอก็ถูกผู้ชายคนหนึ่งถีบจากมอเตอร์ไซค์จนร่างของเธอล้มลงกระแทกพื้นอย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องของเด็กสาวดังขึ้นในหูของต่ายแม้ว่าปากของเธอจะปิดสนิทแต่ความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกนั้นกลับชัดเจนราวกับว่าเกิดขึ้นกับตัวเธอเองผู้ชายคนนั้นลงจากมอเตอร์ไซค์ลากร่างของเด็กสาวที่นอนอยู่ริมถนนไปยังกลางถนนที่ว่างเปล่าแล้วจึงขับรถเหยียบร่างของเธออย่างไร้ความปราณีก่อนจะขับรถหนีไปในความมืด ภาพนั้นทำให้ต่ายรู้สึกคลื่นไส้หัวใจเธอหนักอึ้งด้วยความรู้สึกเศร้าและโกรธ เธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่เธอเห็นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กสาว ในกระจกผู้นั้นไม่ได้ตายอย่างธรรมดาแต่เป็นการฆาตกรรมอย่างโหดร้าย ต่ายเริ่มเข้าใจว่าทำไมวิญญาณของเด็กสาวถึงยังคงติดอยู่ในกระจกบานนั้นเธอถูกฆ่าอย่างทารุณและไม่มีใครรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของเธอวิญญาณของเธอจึงต้องการความยุติธรรมและต่ายเป็นคนเดียวที่เธอสามารถสื่อสารด้วยได้ แต่ต่ายจะทำอย่างไรต่อไปเธอรู้ว่าเธอต้องหาทางช่วยวิญญาณของเด็กสาวแต่มันก็ยากที่จะรู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเธอเพราะเธอรู้ว่าเธอต้องเผชิญกับความจริงที่น่ากลัวและอันตราย ในคืนต่อมาต่ายพยายามนอนหลับแต่ฝันร้ายยังคงตามหลอกหลอนเธอภาพของเด็กสาว ในกระจก และภาพการฆาตกรรมที่เธอเห็นยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเธอ ต่ายตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติเธอหันไปมองกระจกบานนั้น ที่ยังคงตั้งอยู่ในมุมห้องและก็เห็นเด็กสาว ในกระจกยืนอยู่ตรงนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ร่างของผู้ชายที่ฆ่าเธอยืนอยู่ข้างหลังมองมาที่ต่ายด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ช่วยฉันเสียงของเด็กสาวดังขึ้นในหัวของต่ายเสียงที่แผ่วเบาและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ต่ายรู้ว่าตอนนี้เธอไม่มีทางหันหลังกลับแล้วเธอต้องหาทางเปิดเผยความจริงให้ได้ไม่เช่นนั้นวิญญาณของเด็กสาวอาจจะไม่มีวันได้พักผ่อนอย่างสงบ และเธอเองก็อาจตกเป็นเหยื่อรายต่อไปของความอาฆาตที่ยังคงอยู่ในกระจกบานนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นต่ายยังคงรู้สึกถึงความหวาดกลัวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่เธอก็รู้ดีว่า หากเธอไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างวิญญาณของเด็กสาว ในกระจกจะไม่มีวันได้พักผ่อนอย่างสงบและที่สำคัญกว่านั้นชีวิตของเธอเองก็อาจตกอยู่ในอันตราย ต่ายเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เธอเห็นในกระจกเธอเปิดคอมพิวเตอร์แล้วค้นหาข่าวการฆาตกรรม ที่มีความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ในฝันแต่ไม่มีข้อมูลใดที่ตรงกับสิ่งที่เธอเห็นเธอจึงตัดสินใจเดินทางไปยังสถานีตำรวจในเขตใกล้เคียงหวังว่าจะได้เจอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่อาจจะถูกปกปิด เมื่อต่ายเดินเข้าไปในสถานีตำรวจเธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งและกดดันเธอรู้สึกได้ถึงสายตาของตำรวจบางคนที่มองเธอด้วยความสงสัยแต่เธอไม่สนใจเธอต้องหาคำตอบให้ได้ ต่ายตรงไปหาตำรวจที่กำลังนั่งทำงานอยู่หลังเคาน์เตอร์ขอโทษค่ะพอดีหนูอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนค่ะต่ายพูดอย่างระมัดระวัง ตำรวจหนุ่มมองต่ายด้วยสายตาสงสัยเธอเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ล่ะ ต่ายกลืนน้ำลายด้วยความกดดันไม่ใช่ค่ะแค่หนูสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากทราบรายละเอียดเพื่อทำวิจัย ตำรวจหนุ่มนิ่งคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ห้วนๆคดีเก่าๆส่วนใหญ่ถูกปิดไปแล้วข้อมูลพวกนั้นคงจะหายาก ถ้าเธอไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน เราคงจะช่วยอะไรไม่ได้มาก ต่ายรู้สึกผิดหวังแต่ก็ไม่ยอมแพ้เธอขอบคุณตำรวจแล้วเดินออกมาจากสถานีรู้สึกถึงความหนักอึ้งที่ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในใจของเธอ ขณะที่เธอเดินกลับบ้านความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวของเธอบางทีครูพิสิทธิ์อาจรู้บางอย่างเกี่ยวกับคดีนี้ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่สนใจนิยายที่เธอเขียนอย่างมากมายขนาดนี้ คืนนั้นต่ายฝันอีกครั้งคราวนี้เธอเห็นภาพของครูพิสิทธิ์ ในห้องเรียนเขายืนอยู่หน้ากระดานดำแต่กลับมีเงาดำของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังของเขาเงานั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นผู้ชายที่เธอเห็นในกระจกเมื่อคืนนั่นเองเงานั้นแผ่ขยายขึ้นเรื่อยๆจนกลืนร่างของครูพิสิทธิ์เอาไว้ทั้งหมด ต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวแต่เธอก็รู้ว่า เธอจะต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอไม่อาจหลบเลี่ยงมันได้อีกต่อไป วันต่อมาต่ายไปหาเพื่อนสนิทของเธอชื่อว่าแพรเพื่อเล่าเรื่องทั้งหมด ให้ฟังแพรฟังด้วยความตื่นตระหนกแต่ก็พยายามที่จะให้คำแนะนำถ้าครูพิสิทธิ์รู้เรื่องนี้จริงๆต่ายเราอาจจะต้องหาทางจับผิดเขาหรือหาหลักฐานบางอย่างที่เชื่อมโยงกับคดีที่ต่ายเห็น แพรพูดอย่างจริงจังบางทีเราอาจจะไปที่บ้านของครูพิสิทธิ์เพื่อค้นหาดู ต่ายฟังแล้วรู้สึกประหม่านิดหน่อยแต่เธอก็รู้ว่ามันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เธอเข้าใจเรื่องนี้ทั้งหมดได้ คืนนั้นต่ายและแพรจึงวางแผนที่จะบุกเข้าไปในบ้านของครูพิสิทธิ์แพรแอบหาข้อมูลและพบว่าครูพิสิทธิ์อาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก บ้านของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับและไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เมื่อต่ายและแพรไปถึงที่นั่นพวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่หนาวเหน็บและเงียบสงัดบ้านของครูพิสิทธิ์ดูเก่าและถูกปล่อยให้รกร้างต่ายสังเกตเห็นว่าประตูหน้าบ้านถูกล็อกแต่หน้าต่างบานหนึ่งเปิดอยู่อย่างผิดปกติ เราจะเข้าไปตรงนี้แพรบอกกับต่ายด้วยเสียงเบาๆทั้งสองคนค่อยๆปีนเข้าไปในบ้านของครูพิสิทธิ์ผ่านหน้าต่างบานนั้นข้างในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นเหม็นๆพวกเขาเริ่มเดินสำรวจห้องต่างๆแต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ จนกระทั่งต่ายเข้าไปในห้องทำงานของครูพิสิทธิ์เธอพบโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยเอกสารเก่าๆและสมุดโน้ตที่ดูเหมือนจะถูกใช้บ่อยๆต่ายหยิบสมุดโน้ตเล่มนั้นขึ้นมาเปิดดูและเธอก็ต้องตะลึงเมื่อพบว่าเนื้อหาข้างอในเป็นบันทึกเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่เธอเห็นในฝันครูพิสิทธิ์เขียนถึงการพบศพเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมและเหตุการณ์ทั้งหมดสอดคล้องกับสิ่งที่ต่ายเห็นในกระจก นี่มันต่ายพูดไม่ออกเสียงของเธอสั่นไหวด้วยความตื่นตระหนกครูพิสิทธิ์รู้เรื่องนี้ทั้งหมด แต่ก่อนที่ต่ายจะพูดอะไรต่อเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาจากข้างหลังเธอหันกลับไปอย่างรวดเร็วและพบกับครูพิสิทธิ์ที่ยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและดวงตาของเขามองมาที่เธอด้วยความมุ่งร้าย เธอไม่ควรเข้ามายุ่งเรื่องนี้ครูพิสิทธิ์พูดด้วยเสียงเย็นชาขณะที่เขาเดินเข้ามาใกล้ต่ายมากขึ้นเรื่อยๆต่ายรู้ทันทีว่าเธออยู่ในอันตรายเธอหันกลับไปหาประตูทางออกแต่ก็รู้สึกว่ามือของครูพิสิทธิ์จับแขนของเธอไว้แน่น อย่าหนีไปไหนครูพิสิทธิ์ตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว แต่ในขณะที่ต่ายพยายามดิ้นหลุดจากการจับของครูพิสิทธิ์เธอก็เห็นเงาของเด็กสาวในกระจกปรากฏขึ้นข้างหลังครูพิสิทธิ์ดวงตาของเด็กสาวเต็มไปด้วยความอาฆาตเธอค่อยๆยกมือขึ้นแล้วชี้ไปที่ครูพิสิทธิ์ ครูพิสิทธิ์หันกลับไปมองเห็นเงานั้นก่อนที่เขาจะปล่อยต่ายและล้มลงกับพื้นด้วยความตกใจ ไม่อย่าเข้ามาครูพิสิทธิ์ร้องเสียงหลงขณะที่เงานั้นค่อยๆเข้ามาใกล้เขามากขึ้น ต่ายได้โอกาสวิ่งออกมาจากห้องนั้นไปพร้อมกับแพรที่รออยู่ข้างนอกทั้งสองคนรีบหนีออกจากบ้านของครูพิสิทธิ์โดยไม่หันกลับไปมอง แต่ต่ายรู้ว่ามันยังไม่จบความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับการฆาตกรรมและความเกี่ยวข้องของครูพิสิทธิ์ ยังคงรอการเปิดเผยและวิญญาณของเด็กสาว ในกระจกก็ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในความมืด หลังจากรอดพ้นจากการจับกุมของครูพิสิทธิ์ต่ายและแพรรีบวิ่งออกมาจากบ้านร้างนั้นโดยไม่คิดจะหันกลับไปมองอีกครั้งทั้งสองคนหอบหายใจด้วยความหวาดกลัวแต่ในใจของงอต่ายกลับเต็มไปด้วยคำถามที่รอการไขให้กระจ่างเธอรู้ดีว่าครูพิสิทธิ์รู้เรื่องการฆาตกรรมแต่เขาเป็นเพียงผู้รู้เห็นหรือเป็นผู้กระทำผิดกันแน่ เมื่อกลับถึงบ้านต่ายพยายามสงบสติอารมณ์แล้ว นั่งลงที่โต๊ะทำงานของเธอเธอเปิดสมุดโน้ตที่เธอแอบนำออกมาจากบ้านของครูพิสิทธิ์ข้างในนั้นมีบันทึกที่เต็มไปด้วยรายละเอียดเกี่ยวกับเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมชื่อของเด็กสาวในบันทึกคือแอนนาซึ่งตรงกับชื่อตัวละครในนิยายที่ต่ายเขียนโดยไม่ได้ตั้งใจ ต่ายเริ่มอ่านบันทึกอย่างละเอียดมากขึ้น เธอพบว่าครูพิสิทธิ์เขียนถึงการค้นพบศพของแอนนาในป่าใกล้หมู่บ้านเด็กสาวถูกถีบตกจากมอเตอร์ไซค์ก่อนจะถูกข่มขืนและฆ่า จากนั้นศพของเธอถูกลากออกมาทิ้งไว้กลางถนน เพื่อให้รถเหยียบทับจนเละเทะและยากต่อการพิสูจน์ ในบันทึกยังกล่าวถึงคนที่เกี่ยวข้องอีกคนหนึ่งนั่นคือชายคนหนึ่งที่ครูพิสิทธิ์เรียกว่านายดำซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของเขาที่หายตัวไปหลังจากเหตุการณ์นั้นนี่อาจจะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของครูพิสิทธิ์หรืออาจเป็นผู้ที่ลงมือฆ่าแอนนา ต่ายรู้สึกว่าคดีนี้เริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเธอรู้ว่าต้องมีการเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างครูพิสิทธิ์และนายดำแต่เธอยังไม่สามารถแน่ใจได้ว่าทั้งสองคนนี้มีส่วนร่วมในอาชญากรรมมากน้อยเพียงใด คืนนั้นต่ายฝันอีกครั้งคราวนี้ฝันของเธอเต็มไปด้วยความมืดมนและความเงียบสงัดเธอเห็นแอนนายืนอยู่กลางถนนเธอสวมเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นและเต็มไปด้วยเลือดหน้าของเธอบูดเบี้ยวจากการถูกทุบตีและทับเหยียบจนไม่เหลือสภาพเดิม แอนนาชี้มือไปยังความมืดที่อยู่ตรงหน้าและในความมืดนั้นต่ายเห็นชายสองคนกำลังยืนอยู่คนหนึ่งคือครูพิสิทธิ์และอีกคนหนึ่งคือนายดำที่ดูดุร้ายและน่ากลัว ทันใดนั้นแอนนาก็เริ่มเดินเข้าหาชายทั้งสองแต่พวกเขากลับหายตัวไปในความมืดทันทีทิ้ง ให้แอนนายืนอยู่เพียงลำพังในกลางถนนสายตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้นและความอาฆาต ต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาในกลางดึกใจของเธอเต้นระทึกด้วยความหวาดกลัวเธอรู้ว่าแอนนาต้องการให้เธอเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตายของเธอแต่เธอก็รู้ว่ามันอาจทำให้เธอต้องเผชิญกับอันตรายจากคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ วันรุ่งขึ้นต่ายตัดสินใจว่าจะไปหาครูพิสิทธิ์ที่โรงเรียนเธอต้องการคำตอบจากเขาและต้องการรู้ว่าทำไมเขาถึงเขียนบันทึกเกี่ยวกับการฆาตกรรมของแอนนา เมื่อเธอไปถึงโรงเรียนเธอก็พบว่าครูพิสิทธิ์ไม่มาโรงเรียนในวันนั้นต่ายรู้สึกผิดปกติเพราะครูพิสิทธิ์ไม่เคยขาดงานมาก่อนเธอจึงไปหาครูท่านอื่นเพื่อสอบถามแต่กลับไม่มีใครรู้ว่าครูพิสิทธิ์หายไปไหน ในขณะที่เธอกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปแพรเดินเข้ามาหาเธอด้วยสีหน้ากังวลต่ายเมื่อคืนฉันเจอครูพิสิทธิ์เดินอยู่ในหมู่บ้านเขาดูท่าทางแปลกๆเหมือนกำลังหนีอะไรสักอย่าง ต่ายตกใจเมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจตามหาเบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับครูพิสิทธิ์และนายดำต่ายและแพรกลับไปยังหมู่บ้านที่แอนนาถูกพบศพทั้งสองคนเดินตามทางที่ครูพิสิทธิ์เคยเขียนไว้ ในบันทึกพวกเขาไปถึงป่าที่เงียบสงบ และมืดมนต่ายรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเธอ ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าต่ายก็พบกับเงาดำที่ดูเหมือน จะเป็นร่องรอยของการต่อสู้ร่องรอยนั้นนำพวกเขาไปยังสถานที่หนึ่ง ที่มีกองใบไม้แห้งปกคลุมอยู่ต่ายรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างถูกฝังอยู่ที่นั่นเธอและแพรจึงช่วยกันขุดหาจนพบกับโครงกระดูกที่ถูกฝังไว้อย่างลึกซึ้ง ในขณะที่พวกเขากำลังสังเกตโครงกระดูกนั้นเสียงกระซิบที่เย็นชาก็ดังขึ้นจากข้างหลังเธอไม่ควรมาที่นี่ ต่ายหันกลับไปมองและพบกับเงาของนายดำที่ยืนอยู่ตรงนั้นเขามองมาที่พวกเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดและทันใดนั้นเขาก็พุ่งเข้ามาหาทั้งสองอย่างรวดเร็ว ต่ายและแพรรีบหนีออกมาจากป่าอย่างรวดเร็วแต่พวกเขารู้ว่าความจริงทั้งหมดเริ่มจะปรากฏออกมาแล้วพวกเขาต้องหาทางเปิดเผยความจริงให้สังคมได้รับรู้และทำให้วิญญาณของแอนนาได้พักผ่อนอย่างสงบ แต่อย่างไรก็ตามความมืดมนและอันตรายยังคงรอพวกเขาอยู่ในเงาของความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผย ต่ายและแพรวิ่งหนีออกจากป่ามาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเงาของนายดำยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำของพวกเขาเสียงฝีเท้าที่ดังก้องในหัวเหมือนยังคงตามมาหาแม้พวกเขาจะกลับมาถึงหมู่บ้านแล้ว ต่าย เราจะทำยังไงดีแพรหอบหายใจถามเพื่อนของเธอต่ายนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจ เราต้องกลับไปที่โรงเรียน เราต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับครูพิสิทธิ์และนายดำต่ายตอบด้วยเสียงที่สั่นเทา เมื่อกลับถึงโรงเรียนต่ายและแพรพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องการหายตัวไปของครูพิสิทธิ์แต่ที่สำคัญกว่านั้นต่ายพบว่าบ้านของครูพิสิทธิ์ที่เคยอยู่ใกล้โรงเรียนตอนนี้ถูกปิดตายด้วยเชือกและป้ายห้ามเข้าเธอจึงถามครูคนอื่นถึงเหตุผล ครูพิสิทธิ์ถูกย้ายไปที่อื่นแล้วนะ มีข่าวลือว่าเขาทำเรื่องไม่ดีไว้แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงมัน ครูคนหนึ่งบอกด้วยเสียงแผ่วเบา ต่ายและแพรแลกเปลี่ยนสายตากันพวกเขารู้ดีว่าเรื่องที่ครูพิสิทธิ์ทำอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าที่คนทั่วไปคิด แล้วตอนนี้บ้านของเขาถูกปิดตายไปแล้วเหรอคะต่ายถามต่อ ใช่มีคนบอกว่าเขาเก็บของไปหมดแล้วแต่บางคนบอกว่ามีของบางอย่างที่เขาทิ้งไว้ครูตอบอย่างไม่แน่ใจ ต่ายคิดถึงบันทึกที่เธอขโมยออกมาจากบ้านของครูพิสิทธิ์บันทึกนั้นยังมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยต่ายรู้ว่าเธอต้องกลับไปค้นหาความจริงอีกครั้ง คืนนั้นต่ายกับแพรแอบกลับไปที่บ้านของครูพิสิทธิ์พวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปในบ้านร้างนั้นอีกครั้งแม้ว่าจะรู้สึกหวาดกลัวจนใจสั่นแต่พวกเขาก็รู้ว่ามันเป็นทางเดียวที่จะค้นหาความจริง เมื่อเข้าไปในบ้านร้างพวกเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้ามาทุกมุมของบ้านต่าย และแพรเดินผ่านห้องต่างๆไปจนถึงห้องทำงานของครูพิสิทธิ์ที่พวกเขาเคยค้นมาก่อนหน้านี้ แต่ในครั้งนี้พวกเขาสังเกตเห็นว่าโต๊ะทำงานที่เคยมีบันทึกวางอยู่นั้น มีลิ้นชักที่ถูกปิดไว้และล็อกด้วยแม่กุญแจขนาดเล็ก ต่าย นี่อาจจะเป็นที่ที่ครูพิสิทธิ์เก็บความลับของเขาแพรพูดเบาๆต่ายพยักหน้าและพยายามหาวิธีที่จะเปิดลิ้นชักนั้นเธอพบกุญแจขนาดเล็กที่ถูกซ่อนอยู่ในหนังสือเก่าเล่มหนึ่งบนชั้นวางหนังสือเมื่อเธอลองใช้กุญแจนั้นเปิดลิ้นชักเธอก็พบกับซองเอกสารเก่าๆที่ถูกปิดผนึกอย่างดี ในซองเอกสารนั้นมีรูปถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกับแอนนาและในรูปถ่ายนั้นยังมีชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆซึ่งก็คือนายดำแต่ในมุมของรูปถ่ายมีเงาของคนที่สามซึ่งใบหน้าถูกตัดออกจากภาพ ต่ายและแพรพยายามเดาว่าเงาคนนั้นเป็นใครแต่พวกเขาก็ไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดอย่างไรก็ตามพวกเขารู้ว่าเอกสารนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญที่สามารถเชื่อมโยงครูพิสิทธิ์กับคดีฆาตกรรมได้ เมื่อพวกเขาเปิดเอกสารอื่นๆที่อยู่ในซองต่ายก็พบกับจดหมายที่ถูกเขียนด้วยลายมือที่ดูร้อนรนจดหมายนั้นเป็นการสารภาพจากครูพิสิทธิ์ที่เขียนถึงนายดำในจดหมายครูพิสิทธิ์พูดถึงการที่เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแอนนาและต้องการจะออกมาบอกความจริงทั้งหมดแต่นายดำกลับขู่เขาด้วยสิ่งที่เขาไม่คาดคิด หากเธอเปิดเผยเรื่องนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอรอดไปได้ เราจะร่วมกันแบกรับความผิดนี้จนวันสุดท้าย จดหมายดังกล่าวระบุอย่างชัดเจน เมื่ออ่านจดหมายจบต่ายรู้สึกถึงความกดดันที่ถาโถมเข้ามา เธอรู้ว่าการเปิดเผยความจริงครั้งนี้อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตของเธอ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะให้แอนนาหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ต่ายตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะนำหลักฐานเหล่านี้ไปให้ตำรวจแต่ในขณะที่เธอกำลังจะออกจากบ้านร้างนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวในความมืด ต่ายและแพรมองไปทางต้นเสียงพวกเขาเห็นเงาร่างของนายดำยืนอยู่ที่หน้าประตูเขามองมาที่พวกเธอด้วยสายตาเย็นชาและเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เธอไม่ควรจะมาที่นี่ เธอไม่ควรจะเปิดเผยความลับนี้นายดำพูดด้วยน้ำเสียงต่ำและน่ากลัว เราไม่ได้กลัวนายแล้วนายดำ ความจริงต้องถูกเปิดเผยต่ายตอบกลับด้วยความกล้าหาญที่เต็มเปี่ยม นายดำยิ้มเยาะและก้าวเข้ามาหาพวกเธอแต่ในขณะนั้นเองเงาร่างของแอนนาก็ปรากฏขึ้นจากความมืดเธออยู่ระหว่างต่ายและนายดำสายตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่อาจระงับได้ ปล่อยให้ฉันได้พักผ่อน ปล่อยให้ฉันไปแอนนากระซิบเบาๆแต่เสียงของเธอดังขึ้นในหัวใจของทุกคน นายดำถอยหลังไปอย่างตกใจร่างของแอนนาเริ่มเคลื่อนไหวเข้าหานายดำด้วยความกลัวที่ไม่อาจควบคุมนายดำล้มลงกับพื้นและร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ต่ายและแพรรีบหนีออกจากบ้านร้างนั้นโดยไม่หันกลับไปมองอีกครั้งพวกเขารู้ว่าตอนนี้แอนนากำลังต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้นต่ายนำหลักฐานทั้งหมดที่เธอพบไปมอบให้กับตำรวจคดีฆาตกรรมของแอนนาได้รับการเปิดเผยและความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปง นายดำถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมและครูพิสิทธิ์ก็ยอมรับสารภาพในที่สุดแต่การสารภาพของเขามาช้าเกินไปเพราะแอนนาไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อรับรู้ถึงความยุติธรรมที่เธอสมควรได้รับแล้ว เรื่องราวของต่ายและแพรกลายเป็นตำนานในหมู่บ้านของพวกเขาแต่ต่ายรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบสิ้นพีแอนนายังคงหลอกหลอนและเฝ้าดูพวกเขาอยู่เสมอความแค้นของเธออาจจะหมดสิ้นไปแล้วแต่ความโศกเศร้าที่ทิ้งไว้ในโลกนี้ยังคงดำรงอยู่และอาจจะยังรอคอยการตอบแทนที่ยุติธรรมในที่สุด